โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเสียง TS3 นะครับ เพื่อฟังสถานการณ์ภายในนะครับ พร้อม 3 2 1 ไป
จะมาถึงในไม่ช้านะครับ ผ่านไปนะครับณวันจันทร์ที่ 25 มกราคม ค.ศ. 2021 นะครับ ทางกองเรือ USS นะครับ ได้รับรายงานจากสายข่าว กลุ่ม FLA ได้มีการจัดเตรียมกองกำลังนะครับ และยุทโธปกรณ์
สวัสดีครับ
จำนวนมากนะครับ เพื่อเตรียมต้อนรับนะครับ หัวหน้ากลุ่มที่จะมาถึงนะครับ
วันนี้ประชุม
ต่อไป ณวันอังคารที่ 26 มกราคมทาง กองเรือ
ประชุมเล่น ROV กัน
US นะครับได้ รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีการเริ่มประชุม ในวันพุธที่ 27 มกราคมนะครับ เวลา 10 โมง ทางกองเรือ
เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวตกใจนึกว่ามีประชุม
ไม่รอช้านะครับ จึงมีคำสั่งเรียก ให้หน่วยฟ็อกซ์ทรอตเข้าทำการปฏิบัติภารกิจ ในวันอังคารที่ 26 มกราคมเวลาเที่ยงคืน เวลาปฏิบัติภารกิจ Operation Echo ในวันก่อนเริ่มประชุมนะครับ นี่คือสถานการณ์นะขอโทษที่ติดขัดด้วยนะครับ นี่เนาะก็มีเพียงเท่านี้ครับ
เราจะเริ่มสถานการณ์เสริมเลยป่ะครับ
เริ่มเลยครับ
เปิดมาหรือยัง อ่ะเอาเลย
อะไรของมัน อะไรของมัน
โอ้ โอ้ my god
ต้องเต้นแล้วต้องเต้นแล้ว อ้าว
Happy birthday to you you you
พอ
ภารกิจวันนี้ก็ ยิงเจ้าภาพแล้วก็ตัดแดกกันเลยครับ
ขอเป็นตัวแทนผู้ใหญ่ในเซิร์ฟ Mission Roleplay แล้วกันนะครับก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ขอให้น้องโฟนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดเงินให้ได้เงินนะครับ คิดทองให้ได้ทองนะครับ แล้วก็รวมถึงการเรียนนะครับ การงานของน้องนะครับ ให้ได้ดีๆนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆครับ รวมถึงครอบครัวด้วยนะครับ Happy Birthday ครับน้อง
Happy birthday
ให้เปิดอย่างนี้วันเกิดคุณ
เฮ้ยกูร้องไห้
เลยทำไงดี
อยากได้ยังก็ซื้อเอา
ไอ้เหี้ยกูร้องไห้
อยากได้ดังกระเสือเอาด้วย
วันเกิด
เดี๋ยวผมให้ลูกเกี้ยงหนึ่งลูกครับวันนี้
เดี๋ยวผมจัดให้1แม็กวันนี้ออโต้ใส่เต็มที่
ไอ้เหี้ยกูร้องไห้
หลังแตก
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณโฟนไม่มีอะไรให้ไปละ
ครับขอบคุณมากครับ
ร้องไห้
อุ้ยขอบคุณแซน
ร้องไห้แล้วมั้ง
อุ้ยขอบคุณคุณแซนแมนมากอุ้ยส่งให้ดาวขอบคุณมาก
ภารกิจวันนี้ฆ่าคุณโฟนแล้วก็ตัดแดกได้เลย
ก็โอเค work อยู่ก็ได้ครับ
Happy Happy Birthday
วันนี้ให้เยอะหน่อยพิเศษ
อุ้ยขนลุกขนลุก
ครับผู้นำครับ
โอ้ my god
อัปเดตครับทิศ10พอดีอีกหนึ่งนายครับ
ผมนะนำเสนอนะผมว่าจะเคลียร์ตรงอาคารเนี่ยสามคนก่อนแล้วแต่ผมจะชาลีจะชาร์จเข้าไปในอาคารเลยส่วนให้บาโบบาโบก็
ละ
โอยะช่วย
ให้บาโบรับไปเลยครับบาโบรับตรงนี้ไปเลย
แบ่ง
ดูสองตัวก่อน
ซ้ายโอยะเปลี่ยนทางซ้ายนิดนึง โอยะไปหลังเขาเดี๋ยวโดนยิง
ตัวไหน
249คนหนึ่งพี่ นมไป
หมอหลบข้างหลังไว้ก่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้ภาพ
ไปหาไป
ไม่ได้แต่นั่น
โอเคตอนนี้เรากำลังคุมสถานการณ์ต่างๆอยู่นะครับ เปลี่ยนกันล็อกไปมาซ้ายขวานู่นหน้า
มองทางซ้ายไว้นะ ตรงนั้น มันพ้นระยะขอบผมวางปืนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูทางซ้าย ดูสองตัวหน้าดูแนวหน้าอย่างเดียวดู9ถึง 9ถึง 10พอ
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเนี่ยสบายเลย โอเคมา ไอ้สกอตเปียนไซแมนตามตูดไหม
ตามตูด หมดตาม
บาโวฟัง
ครับ
ฟังนะ เดี๋ยวเราจะเดินละริมหาดไปนะเราไม่เดินนะเราจะวิ่งนะถ้าเปิดการปะทะปุ๊บ
ประมาณ10 เมตร
เราจะปล่อยให้ ไอ้บาโบกับอัลฟาเขาจัดการให้แต่เราเวียที่คือต้องเข้าตรงไอ้เนี่ย เห็นไหมเห็นผมไหมเห็นที่ผม mark ไหมเห็นไหม
ตึกหน้าไหมตึกหน้าไหม
ชวนคำสั่งครับสรุปเราเป็นบาโวหรือชาลีครับ
เราคือชาลี
รับทราบ
แต่ระวังด้วย เพราะว่าข้าศึกแม่งมีอิโบะโคตรใหญ่เลย
อิโบะคืออะไรครับ
ไอเสียงดังปุ๊บปับปุ๊บปับ
มันคือสิ่งที่เหี้ยกว่า RPG อ่ะผมพูดแค่นี้แหละ
ชาลี
พูดแค่นี้แหละมันคือสิ่งที่เหี้ยกว่า RPG
ผมให้ชาลีล็อกเอาตัวไว้แล้วอ้อมซ้ายไปอ้อมทะเลไป
อ่ะผมเป็น งง
ชาลีมา
ไป
ชาลีไปได้แล้วผมให้ชาลีล็อกศัตรูไว้แล้ว
ผมให้เขาล็อกมาแล้ว
กูนำกูพากูหลอนแล้วมั้งวันเนี้ย
ผู้นำบอกผู้นำอย่ารีบพยายาม
ผู้หมู่อย่าไปว่าเขาตัวเองก็เหมือนกันเดินมาบาโวบาโว
บาโวฟัง
กระตุกจังเลยอะ ตกเหลือ14เลยตอนเนี้ย
ตามถนนตามถนนตามถนนถอยมาถอยมาถอยมา
ถอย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 เคลื่อนที่ตามถนน
ที่ตามถนนที่ตามถนน
ไปไปไปเดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
ตามปืนตามปืนตามปืน
ตกแบบกระตุกสัตว์เลยตอนนี้
กระตุกมาก เป็นยังไงเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
มันไม่มันเป็นเหมือนแสงกระตุก
จุด50 จุด50อีกคันอยู่ปลายถนนจุด50อีกคันอยู่ปลายถนนตามผมมาตามผมมา
ปืนใหญ่ยิงมานะ
มีกระสุนแจมด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีปืนแจมด้วยเกมนี้มีปืนแจมด้วยแสดงว่ายิงมาโชคดีไม่เคยปืนแจมเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่เคยเลย
ถือว่าดวงดี
ศัตรูมา
กด double C เพื่อเดินแล้วมันจะตั้งปืนไว้นะกด C 2ที
ตามมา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 เราต้องอ้อมเราต้องอ้อม
ไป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 ตาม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 เจ้าตามหมู่ตามหมู่
เฮ้ย ทำไมมันปืนใหญ่มี
เท่าไหร่ เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันยิงมอต้าเหรอวะ
ปืนใหญ่ยิงเปลี่ยน
มันยิงปืนใหญ่คุณพระช่วย โอ้ปืนใหญ่
ถอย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 ออกมาถอยออกมาจากอาคาร
ตัดไปตัดไปตัดไป บนตึก
รับทราบรับทราบรับทราบอีถังนี้อย่ายิงนะไฟไหม้นะระเบิดนะ
บนตึกล้ม
ออมออมถอยมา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 
เจอรถน้ำมันแล้วตามมาตามมาตามมา
รับทราบเจอรถน้ำมันแล้ว ไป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 เอ๊ะ แตกเลย
แม่งบักว่ะบักกำแพงตายเฉย
ผมโดนบักกำแพงเหรอครับ ผมเดินผ่านปุ๊บโบ๊ะไปเลยอ่ะ
ไม่ข้าวเลยว่ะขณะสมพรแล้วหิวข้าวดี
ครับขอบคุณพี่ออโต้มากเลยนะครับ ความคิดใครเนี่ย
ฉันเองนี่แหละสไปซ์ไหมล่ะ
โอ้สบายครับน้ำตาไหลจริงๆเลย <laughs> ซึ้ง มันรู้สึกอบอุ่นเลย
เราอยู่กันเป็นครอบครัวบอกแล้ว
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ภารกิจวันนี้ก็ยิงเจ้าภาพแล้วก็ตัดแดกกันเลยครับ
ขอเป็น